จ้าเอ๋และนี่คือ
ความสนุกกับ Iconic Town ของเราอย่าง
All New Scoopy i Iconic of Now นะครับ
แน่นอนนะคะสู่ความสนุกแบบ non-stop ทั้งดนตรีทั้งเกมเมอร์
ตัวใหม่ออกแบบใหม่ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายหน้าจอแอลอี ดี
ทั้ง art ทั้งแฟชั่น
โอ้โหอยากจะบอกว่ามันสวยมากตอนนี้เขาเอามาโชว์จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ
รวมอยู่ที่นี่กิจกรรมที่ที่กาชาปองก่อน
มีสีดำ สีขาวตรงนู้นเลย
ของรางวัลพิเศษ เรานะคะเป็น photo แต่
แล้วก็สีแดง
secret ของเรา
แล้วก็สีน้ำเงินแก้วนะครับ
ลองคีบดูกาชาปองนะคะลุ้นลุ้น secret secret มากนะคะเป็นแบบ Iconic of Now มาก
อยู่ตรงนี้เลย โอ้โหสวยเหมือนกัน นี่คือสีที่สี่คือสีน้ำเงินนะครับตัดกับสี เทา silver เนาะ
น่ารักมาก
แล้วก็มีสีดำ โอ้โห
วันนี้คุณพี่ขอถ่ายรูปแบบหนึ่ง
ออกแบบมาโคตรสวย คันนี้เป็นตัวแต่งนะครับโอ้โหลาย two-tone สวยงาม
แฮชแท็กให้ครบนะคะแฮชแท็กมีสี่แฮชแท็กแฮชแท็กไทยฮอนด้า
มีสีเขียว
แฮชแท็กที่สอง Iconic of Now แฮชแท็กที่สามนะคะ All New Honda Scoopy และแฮชแท็กที่สี่
สลับโทนสีม่วง ใส่ล้อแม็กแบบใหม่ มีการ หุ้ม Kevlar ชุดแต่งพร้อมพร้อมไฟหน้า ตกแต่งใหม่
Scoopy X P
โอ้โหสกูปปี้ตัวนี้สวยเกิน
หรือ จะเป็นแบบว่า Scoopy X ต้าอู